กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไหมแก้วเนาะครับเนาะ ผมยินข่าวว่าผีแม่ลูกอ่อนนี่มาบอกอีกแล้วครับ มาบอกเลขอีกแล้วครับ มาย้ำตัวเลข ให้ซื้อเอาเด้อให้ซื้อเอาเด้อว่าซั่น อย่าลืมอย่าลืมเด้อว่าซั่น เพิ่นอยากไปเกิดครับท่านผู้ชม เพิ่นอยากไปเกิด ก็เลยมาบอกน้องไหมแก้ว เพิ่นก็เลยได้มาทำบุญอยู่วัดเนาะครับเนาะ ก็ได้มาทำบุญอยู่วัดครับ มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผีแม่ลูก ที่ตายไปแล้ว มาย้ำตัวเลขให้ว่าซั่น แต่ได้เงินแบ่งพันให้เพิ่นว่า เที่ยวนี้ได้เงินแบ่งพันให้ให้ขนมหลายอย่างจักสิฝันไปมาจังใดเนาะครับเนาะ ซื้อผลไม้รากไม้มาถวายเพิ่นนะครับ หมากแอปเปิลกล้วยน้ำแหน่มาทำบุญเนาะครับเนาะ มาให้ มาเลี้ยงพระอาหารหวานข้าวอาหารการกินเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิฝันจังไดครับท่านผู้ชม อยู่นี่แหละครับอีหลาอยู่นี่แหละครับโอ้ สวัสดีจ้า โอ้วายงามหลายเนาะโอ้ใส่สุดงามแต่ว่ามีหุบกวงนำตัวนี่ อ้าโถ อีหลาฝันเห็นผีแม่ลูกอ่อนอีกแล้วบ่
ฝันเห็นผีอีกแล้ว
ฝันเห็นผีอีกแล้ว
จ้ะ
โอ้ย มันมาแนวไหนมันจังมาฝันดูแท้นอ ฝันเป็นจังไดมาจังไดอีหล่ะ
ฝันว่าผีแม่ลูกมันมาหา มันเอาขนมมาให้เยอะแยะเลย
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชมเสียงอยากดังๆหน่อยเด้อครับ เดี๋ยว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  จังไดก่อนนะ
มันเอาขนมมาให้เยอะแยะเลย
ผีแม่ลูกอ่อนผีแม่ลูกเอาขนมมาให้อีหลาเยอะแยะเลย
จ้ะ
หลายบ่
หลาย
โอ้ครับจังไดต่อบาดนี้เอ้า
แล้วก็ ผีลูกก็บอกว่า จะ อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลนำอยากไปเกิด
เด็กไปเกิดโอ้อีหลาก็เลยมาทำบุญให้กับพ่อแม่
จ้ะแล้วผีแม่ก็บอกว่าเพิ่นจะบ่มาเข้าฝันอีกแล้วเพิ่นจะมาเข้าฝันแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
โอ้น่ะเสียงมาตัดอีกแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อครับเด้อ ครับผมท่านผู้ชม อันนี้ก็ย้ายมาหม่องใหม่เนาะครับเนาะ เสียงมันดังครับท่านผู้ชม เสียงเป็นเฮ็ดก่อสร้างเนาะครับเนาะเป็นตัดเหล็กตัดนั่นตัดนี่เสียงมันก็รบกวนท่านผู้ชม ฟังบ่เข้าใจครับ ก็ย้ายมาอยู่ทางพี่โอ้น้องไหมฝันไปจังไดอีก น้องไหม
ฝันว่าผีแม่ลูกมันมาหา
มันมาหา โอ้ยมันมาจังไดครับบัดนี้
มันเอาขนมมาให้เยอะแยะเลย
โอ้ยขนมมาให้เยอะแยะเลย จังไดต่อ
แล้วก็เอาไปแจกหมู่อยู่โรงเรียน
โอ้ยอีหลาก็ไปแจกหมู่กินอยู่โรงเรียนนำ
จ้ะ
ครับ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  อ้าวเอาต่อไปเรื่อย
เราผีเด็กน้อยมันก็มาบอกว่า ผีเด็กน้อยอยากไปเกิด
ๆอืมครับ
แล้วแม่เพิ่นก็บอกว่าแม่เพิ่นตาย
แม่เพิ่นตาย
อยู่ข้างสะพาน
อยู่ข้างสะพานคือเก่า
คือเก่า
เป็นผีตัวเก่า
ผีตัวเก่า
โอ้ครับผีตัวเก่าเนาะครับเนาะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลนำ ครอบครัวน้องไหมแก้วเนาะครับ มาขอส่วนบุญส่วนกุศลอีหลาก็เลยมาวัดสมบัตินี่
ก็เลยมาวัด
อืมอิหยังอ่ะนะคือเนี่ยไปได้ทั้งหมดเนี่ย <laughs> ผ่านโอ้ได้ผ่านมาได้ไสนอ
แม่ ไปซื้อเอา
แม่ไปซื้อเอา
เอามาถวายหลวงปู่
มาถวายหลวงปู่ โอ้ไปซื้อเอามาถวายหลวงปู่ก็เฮ็ดงามอยู่ตัวเนาะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่น้องไม้ไปซื้อเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม บ่ได้เฮ็ดเองตัวนี้ <laughs> นึกว่าแต่เฮ็ดเองเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เฮ็ดงามไปซื้อเอามาถวายหลวงปู่ว่าซั่นน้องไม้ว่าครับ
แล้วผีแม่ลูกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะมาหาแค่ครั้งเดียว
มาหาแค่ครั้งเดียว เพิ่นเป็นหยังคือสิมาหาแต่ครั้งเดียวบัด
เพราะว่าเพิ่นอยากไปเกิดแล้ว
อืมครับครับ
เพิ่นก็หนูก็เลยจะทำบุญไปให้เพิ่นเพื่อจะได้ไปเกิดใหม่
โอ้ก็จะได้ไปเกิดใหม่เนาะ อิหยังอีกบาดนี่
แล้วที่นี่ เวลาที่หนูเอาขนมไปให้หมู่หมู่ก็ดีใจ
อืมครับครับครับ โอ้ก็ดีใจเนาะ
แล้วแม่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะกลับ แล้ว แล้วที่นี่ก็ให้เงินแบ่งค์ร้อยมาให้เอ้ยไม่ใช่แบ่งค์พันนะ
แบ่งร้อยหรือแบ่งพันเอากันให้มันแน่
แบ่งค์พัน
แบ่งพัน แบ่งพันหรือแบ่งร้อยเอาให้ชัดเจนจำได้แบ่งใด
แบ่งค์พัน
โอ้แบ่งพันเนาะ แบ่งพันเลขศูนย์จักโต
เลขศูนย์ สามตัวค่ะ
สามตัวโอ้ยเก่งหลายเนาะอยู่ปอได้อีหล่ะ
ป.1/2
ปหนึ่งทับสองสามตัวหรือเปล่า <laughs> ก็บ่มั่นใจเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เลขศูนย์สามตัวเลขหนึ่งตัวหนึ่งเนาะแบ่งพันมีหยังอีกบาทนี่ จังไดอีก
ที่นี่ แม่เพิ่นก็บอกว่าให้แม่ ให้เงินตัวนี้เอาไปให้แม่
ครับเอาเงินตัวนี้ไปให้แม่
ให้แม่ซื้อเอา
ซื้อเอาหยังอ่ะ ซื้อ
ให้ซื้อเลขที่เพิ่นเขียนไว้ในเงิน
เขียนใส่ในเงินแบ่งพันนั่นบ่
จ้ะ
เขียนเลขตัวใดเนาะบาทนี่
561
561 561เป็นเลขตัวเก่าบ่นี่
เลขตัวเก่า
โอ้ยแสดงว่าเพิ่นมาย้ำเนาะ แสดงเพิ่นมาย้ำได้ครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าจังไดอีก
และที่นี่ก็มีเลขสองตัวนำ
สองตัวมาได้ใส่อีกบาดนี้
สองตัวแปลเอา
โอ้สองตัวแปลเอาเอง <laughs> สองตัวแปลเอาแต่ก็12คือเก่านั่นบ่
12คือเก่า
เออ12 21คือเก่าเนาะ
1221คือเก่า
เพิ่นว่าสิมาหาอีหลา คือสุดท้าย มาได้บุญแล้วมันก็สิเมื่อสิกลับไปเกิด กับลูกบ่
จ้า
โอ้ เอาขนมเอาสิ่งเอาของมาให้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้ก็เลยมาวัดมาทำบุญกับแม่กับครอบครัวเนาะครับเนาะ อันนี้ผ่านเพิ่นซื้อเอาเด้อครับท่านผู้ชม
หรือว่าเลข561ก็ได้
เพิ่นซื้อเอา ฮะ561ก็ได้
165
165
ก็ได้คือกัน
อีหลามั่นใจหลายปานใดเดี๋ยวนี้คือฝันดูแต่เอา
มันใจ สองตัวเลย
มั่นใจสองตัวเลย บ่หมายถึงว่าจักเปอร์เซ็นต์อีหลาฮู้จักเปอร์เซ็นต์บ่ว่ามันเป็นแนวใด
บ่ฮู้
<laughs> บ่ฮู้เปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะฮู้จักแต่ว่า561มั่นใจทั้งสองตัว
มั่นใจทั้งสองตัว
กับ 12
กับ12
ครับท่านผู้ชมเนาะกับ12เด้อเพิ่นว่าเพิ่นมาย่ำเพิ่นมาทำบุญตัวครับมาวัดมาวัดน้องไหมมาวัด โอ้ ผ่านนึกว่าแต่มันเฮ็ดเอาเองเด้อนี่แท้ๆซื้อเนาะครับเนาะคือสิฝีมือแท้ผมก็ว่าบ่าวแอมบ่ขอโทษนะครับเว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นครับเว้าเล่น เว้าเล่นครับ เพิ่นซื้อเอาเพิ่นเฮ็ดฝีมือเนาะครับเนาะ ฝีมือเด้อครับท่านผู้ชมเด้อบ่าวแอมบ่ขอโทษขออภัยฝีมือหลายเนาะเฮ็ดงาม เฮ็ดงาม มาทำบุญครับ มีอีหยังอีกได้อีหล่ะ
บ่มีอีกแล้ว
บ่มีอีกแล้ว ครับเลขตัวใดอ่ะอีกบอกให้เพื่อความมั่นใจนะ บ่าวแอมสิเอาไปซื้อลอตเตอรี่
เลข 2112
2112
561
561
165
165ครับกลับกันเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวบ่าวแอมก็ สิจดใส่หน้าจอ ไว้ให้ FC ไว้ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอบคุณน้องไหมแก้วหลายๆเด้อที่ให้แนวทางเบาแอมเราทุ่งเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าครับผมเดี๋ยวเบาแอมสี ผู้ชมสรุปตัวเลขครับมีแต่ตัวงามๆครับโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวนะ เดี๋ยวเบาแอมสีเบิ่งเลขน้องไหมเด้อครับเด้อ อันนี้แหละครับเลขน้องไหมครับ 561 561ผีแม่ลูกอ่อน มาย่ำ561ครับท่านผู้ชม กับ12เพิ่นว่า561กับ12เด้อครับเด้อ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะบัดหามีโชคมีลาภนำกันครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ เบาแอมเบาผิดพลาดอิหยังไปก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมขอโทษ FC ได้หลายเด้อครับเด้อ561 561ครับ1221ครับท่านผู้ชม ให้เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ